สวัสดีครับ พบกับผมรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกำลังอยู่ในหัวข้อความมั่นใจในความรอดนะฮะแล้วก็อยู่ในหัวข้อที่สองครับ ถ้าคนหนึ่งรอดแล้วมีชีวิตใหม่จากพระเยซูคริสต์แล้ว จะมีปรากฏการณ์อะไรแสดงออกว่าคนนี้รอดแล้วนะมีห้าอย่างด้วยกันเราพูดไปสองอย่างแล้วนะครับหนึ่งเขาจะเริ่มอธิษฐาน สองเขาจะเริ่มอ่านพระคัมภีร์โดยต้องไม่ต้องมีคนมาสั่งหรือว่าทำตามพิธีกรรมแต่มาจากจิตใจเขาเองนั่นเป็นปรากฏการณ์ของคนที่มีชีวิตใหม่แล้วครับอย่างที่สามคืออะไรครับ ก็คือเขาจะรู้สึกต่อบาป ไม่เหมือนเดิม เขาจะรู้สึกต่อบาปไม่เหมือนเดิมฮะทำไมรู้สึกต่อบาปไม่เหมือนเดิมเพราะเขามีชีวิตใหม่แล้ว พี่น้องครับ ตอนที่ผมยังไม่เป็นคริสเตียนผมทำผิดบาปเยอะแยะไปหมดจริงๆ นะไม่ต้องมาสาธยายนะครับเราก็เหมือนกันทุกคนนะครับเราทำบาปมาเยอะ แต่หลังจากที่ผมเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ย เวลาผมทำผิด ไม่ถูกต้อง ผมรู้สึกไม่ดีครับรู้สึกผิด ผมรู้สึกผิดมาก มีครั้งหนึ่งผมไปที่คริสตจักรพอดีมีมิชชันนารีครับ ท่านเป็นผู้รับใช้มาจากฮ่องกง ผมก็พูดภาษาจีนได้นะครับผมก็เลยถามท่านแบบนี้อาจารย์ครับ แต่ก่อนผมยังไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยตอนที่ผมยังไม่เป็นคริสเตียนเนี่ยผมทำบาปรู้สึกเฉยๆแต่ทำไมตอนที่ผมเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ย ผมทำบาปแล้วผมรู้สึกผิดครับ รู้สึกผิดครับท่านหัวเราะครับแล้วก็ตบบ่าผมแล้วพูดอย่างนี้ เรียกผมไอเฮียนะครับตอนนั้นไอเฮียเลยคนจีนนะครับเฮีย ท่านพูดกับผมอย่างนี้ถ้าเฮียนอนอยู่ที่พื้นเนี่ย ผมยกมอเตอร์ไซค์ไปทับเฮียหนักไหม ผมก็บอกเลยครับอาจารย์ครับหนักครับ ท่านก็ถามต่อทำไมเฮียถึงหนัก ผมบอกอ้าวอาจารย์มันต้องหนักสิมันไม่ใช่นุ่นนี่ นะมันเป็น มอเตอร์ไซค์เหล็กทั้งคันอ่ะ แล้วท่านก็พูดว่าไงครับเฮียตอบผิดตอบใหม่ โอ้ ผมเลยพูดด้วยประโยคนึงครับยอมอาจารย์ไม่รู้อะทำไมถึงหนัก แล้วท่านก็พูดกับผมนี้ครับเฮียฟังดีๆนะ การที่เฮียนอนอยู่ที่พื้น แล้วผมยกมอเตอร์ไซค์มาทับแล้วเฮียรู้สึกหนักเพราะเฮียยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเฮียเป็นซากศพนอนอยู่ที่นี่นะ ต่อให้เอาสิบล้อมาทับเฮียก็ไม่รู้สึกหนักอีกต่อไปพี่น้องครับ ผมเข้าใจทันทีเลยครับ แล้วท่านก็เปิดพระคัมภีร์สองตอนที่ผมอ่านครับพี่น้องครับตอนแรกปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่หนึ่ง พระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่สองข้อหนึ่งกล่าวอย่างนี้ครับ แม้ว่าท่านตายแล้วโดยการละเมิดและการบาป แม้ว่าท่านตายไปแล้วโดยการละเมิดและการบาป พี่น้องครับแต่ก่อนแกบอกเลยแต่ก่อนเฮียตายไปแล้วเฮียทำบาปไม่รู้สึกหรอก แต่เดี๋ยวนี้เฮียมีชีวิตแล้วเฮียมีชีวิตแล้ว แล้วท่านก็อ่านเอเฟซัสบทที่สองข้อที่ห้าผมฟังว่าไงครับ ถึงแม้ท่านตายไปแล้วในการบาปแต่พระเยซูคริสต์ก็ทำให้ท่านกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอันนี้ปรากฏในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่ห้า แล้วท่านก็บอกเลยเฮียครับ การที่เฮียนอนอยู่ที่พื้นแล้วผมยกมอเตอร์ไซค์มาทับเฮียเฮียรู้สึกหนักเพราะเฮียยังมีชีวิตอยู่ถ้าเฮียเป็นซากศพนะเฮียร้องสบายสบายได้เลย แล้วท่านก็บอกเลยเฮีย เลี้ยงดูชุดใหม่ของเฮียดีๆเฮียมีชุดใหม่แล้วอ่าใช่ ผมประหลาดใจมากครับแต่ก่อนทำบาปผมไม่รู้สึกผิดเลยเดี๋ยวนี้ทำบาปรู้สึกผิดพี่น้องครับคนที่มีชีวิตของพระเยซูเนี่ย เวลาเขาทำบาปเขาจะรู้สึกผิดครับจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณเอามีดกรีดซากศพนะ ไม่เจ็บเลยครับ ถ้าร้องสบายได้สบายไปเลยครับ แต่คนที่มีชีวิตใหม่ครับเวลาทำผิดบาปเขาจะเหมือนมีแผลครับเจ็บไม่เจ็บเจ็บครับ แต่ลักษณะของชีวิตใหม่คนที่มีชีวิตเนี่ยถึงแม้มีแผลไม่นานรักษาชีวิตใหม่เนี่ยหรือคนที่มีชีวิตเนี่ยชีวิตคุณสมบัติของชีวิตเนี่ยมันจะค่อยรักษาสมานแผลครับ แต่ช่วงที่มันรักษาสมานแผลเขาก็ต้องทนต่อความผิดที่เขาทำคือความเจ็บที่เขาได้ทำพี่น้องครับบางคนถามนี้ครับอาจารย์ คริสเตียนเวลาทำบาปแล้วพระเจ้ายกโทษให้ไหมยกโทษให้แน่นอนครับ แต่ผลที่คริสเตียนรับจากการทำบาปเจ็บกว่าคนที่ไม่เชื่อเขาต้องเจ็บเวลานี้ท่านทำบาปรู้สึกเจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบเก้าบอกว่าถ้าเราทำผิด แล้วจิตใจของเราฟ้องเราให้เราขอบคุณพระเจ้าเถอะเพราะนั่นแสดงว่าเราอยู่ฝ่ายสัจจะก็คือเรามีชีวิตใหม่แล้วพี่น้องครับนี่คือเครื่องหมายอย่างที่สามของคนที่มีชีวิตใหม่ในพระคริสต์เขาทำผิดปุ๊บเขาจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมเขาจะรู้สึกเจ็บเขาจะรู้สึกเจ็บและจะระมัดระวังมากยิ่งขึ้น พี่น้องมีไหมครับถ้ามีขอบคุณพระเจ้าท่านมีชีวิตใหม่แล้วแต่อย่าเพิ่งดีใจนะครับต้องมีอีกสองอย่างสุดท้ายด้วยถ้าไม่ครบห้าอย่างเนี่ยต้องรีบกลับใจเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเวลามาถึงและ เอาไว้ข้างหน้าเรามาดูรายการชัวร์หรือมั่วนิ่มเกี่ยวกับหัวข้อนี้ต่อไปดีไหมครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ